สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดหกหก ย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งห้า ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ห้า ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าหก บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดสามห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลก มีการทรงตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แต่ยังคงสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดทองคำจับตาการโต้วาทีระหว่างผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ทั้งนางฮิลลารี คลินตันและนายโดนัลด์ ทรัมป์ ซึ่ง การโต้วาทีดังกล่าวจะส่งผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งในวันที่ แปด พฤศจิกายน ทั้งนี้นักลงทุนในตัวตลาดหุ้นรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมีการร่วงลงก่อนที่จะเกิดการโต้วาทีกันระหว่างนายโดนัลด์ ทรัมป์และนางฮิลลารี คลินตันในรอบแรก ซึ่งการโต้วาทีจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ในช่วงเช้าของวันอังคาร ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่านายโดนัลด์ ทรัมป์อาจจะได้รับคะแนนเพิ่มมากขึ้นจากการโต้วาทีครั้งนี้ แต่ความไม่แน่นอนยังคงมีค่อนข้างสูง และปัจจัยดังกล่าวกระตุ้นให้นักลงทุนเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ราคาทองคำมีการปรับตัวทะยานขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า สอง เดือน โดยรับแรงหนุนจากธนาคารกลางสหรัฐ ส่งสัญญาณด้วยความระมัดระวังในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งการดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงของราคาทองคำ ทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำในระยะสั้นเป็นบวกมากขึ้น สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองหนึ่งหก ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดสี่สอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสองสาม ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบสี่จุดแปดสาม จุด อ่อนตัวลง หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกสอง จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้าสาม บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบห้าจุดสามศูนย์ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์ร่วงลง ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวร่วงลงในวันจันทร์ โดยหุ้นดอยแบงก์ถูก ถ่วงให้มีการปรับฐานลง และกดดัชนีในหุ้นกลุ่มสถาบันการเงินให้ร่วงลงตาม ขณะที่นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การโต้วาทีระหว่างนางฮิลลารี คลินตันและนายโดนัลด์ ทรัมป์ ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกสอง จุด หรือว่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง สิบแปดจุดห้าเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลง สี่สิบแปดจุดสองหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นต์ ขณะที่ดัชนีความผันผวนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในรอบ สอง สัปดาห์ ดัชนี เอส แอนด์ พี หุ้นกลุ่มธนาคารดิ่งลง สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ และหุ้นกลุ่มการเงินร่วงลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากหุ้นธนาคารขนาดใหญ่ในตลาดร่วงลง เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าดอยแบงก์อาจจำเป็นต้องเพิ่มทุนเพื่อจ่ายเงิน หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในการยุติคดีเกี่ยวกับการขายหลักทรัพย์ที่มีสัญญาจำนองค้ำประกันหุ้นดอยแบงก์ ดิ่งลงประมาณ เจ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ อย่างไรแล้วก็ตามทิศทางของดอลลาร์ยังคงทรงตัว เนื่องจากนักลงทุนยังจับตาท่าทีการโต้วาทีในสหรัฐ ดอลลาร์สหรัฐแม้จะได้รับแรงกดดันให้มีทิศทางอ่อนค่าลงแต่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ โดยดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดสามเก้าเจ็ด ในช่วงเช้าวันนี้ มีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยจากระดับ เก้าสิบห้าจุดสองเก้าเจ็ด วันนี้ ทั้งนี้นางฮิลลารี คลินตันและนายโดนัลด์ทรัมป์จะมีการโต้วาทีกัน ซึ่งนักลงทุนยังคงจับตาดูว่าทั้งสองท่านจะมีการส่งสัญญาณ ต่อทิศทางการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือนโยบายการเงินรวมถึงมาตรการในการบริหารประเทศอย่างไร ขณะที่นักลงทุนในตัวตลาดทองคำยังคงจับตาการโต้วาทีระหว่างนางฮิลลารีและโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งล่าสุดนางฮิลลารี คลินตันเปิดฉากโต้วาทีกล่าวหาทรัมป์ผลักดันนโยบายเอื้อคนรวย นางฮิลลารี คลินตันผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตโจมตีนายโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งพรรครีพับลิกันด้วยการเปิดฉากโต้วาทีครั้งแรกในวันนี้โดยกล่าวหาว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้ผลักดันนโยบายเศรษฐกิจที่เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มคนรวย ขณะที่ ปัจจัยดังกล่าวส่งผลกระทบ ต่อชนชั้นกลาง นางฮิลลารีและนายโดนัลด์ทรัมป์ได้จับมือและยิ้มให้กันในการเริ่มโต้วาทีซึ่งเริ่มต้นด้วยการแข่งขันแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐ ผลสำรวจล่าสุด แสดงว่า นางฮิลลารี คลินตันมีคะแนนนำนายโดนัลด์ทรัมป์ราว สี่ จุด หรือราว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยแปด และ หนึ่งพันสามร้อย แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สำหรับกลยุทธ์ลงทุน หากราคาทองคำไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แสดงว่าแรงซื้อในระยะสั้นยังคงจำกัด อย่างไรแล้วอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขาย แต่หากรับความเสี่ยงได้สามารถเปิดสถานะขายในระดับดังกล่าว โดยตั้งจุด stop loss หรือตัดขาดทุนหากราคากลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในส่วนของการเข้าซื้ออาจจะต้องชะลอการสะสมทองคำเพิ่ม โดยเน้นการอ่อนตัวลงมาของราคาเข้าใกล้โซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดย stop loss หรือตัดขาดทุนหากระดับราคาหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ